วันนี้นะคะจะมาแกล้งพี่เป๊กกัน ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของพี่เป๊ก เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์พี่เป๊กนะคะ ด้วยการที่เราเนี่ยจะแกล้งทำเป็นว่าเราท้อง แต่แนทมั่นใจเลยว่าแนทอะไม่ได้ท้อง เดี๋ยวเราไปแกล้งพี่เป๊กกัน ตอนนี้นะคะ พี่เป๊กก็อยู่ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวแนทเนี่ย จะแกล้งเอาบัตรโรงพยาบาลเนี่ยไปทิ้งไว้ในรถ พี่เป๊กก็จะเข้าใจว่าเราเนี่ยไปโรงพยาบาลมา โอเคนะ
Run.
ทิ้งไว้ตรง ไว้นี่ นี่แหละ โอเค คัดเลย
A few moments later.
เอาแล้วกู เอ้า แล้วนี่ของไหนบ้าง ไหนมา
อ๋อ เปล่า
ต่อ
เอาพ่อไปไหนมาคะ
ไปทำงานเหรอ
เปล่า สงสัยทำหล่นอยู่ในรถ
ทำไมมา
เรียกอะไรลูกพี่นะ
ฮะ เนี่ย
คุณกำลังมีลูกชาย
ไม่ใกล้ๆ
เป๊กรีบแล้วเป๊กรีบแล้ว
โอ้ มัวมัวโอ้ รอดไปรอดไปรอดไป รอดไปรอดไปรอดไป
ตลกมาก
เฮ้ยครับต้องมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน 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 acting เก่ง acting เก่งเราอะ acting เก่ง
น้อง
เอามือ เอามือ ไม่อะ เป็นหนัง
มันของจริงเลยเมื่อกี้ไม่ acting
อ่า
นะ อยู่ ไม่ได้แล้ว แล้ว
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เฮ้ย
แต่แนทมั่นใจ ว่าแนทอะไม่ได้ท้อง
ของขวัญวันเกิดของจริงอะ อันนี้แกล้งก็แหละ มันต้องแบบว่ามีสารอะไรใส่เข้าไปแล้วมันขึ้น2 ขีดแน่เลยอะเออ
มันจะไม่มีได้ไงนะ
อันนี้หยดมาใหม่แล้วเหรอ มันขึ้นยังอ่ะ
ขึ้นแล้ว อันนี้คือ2 ขีดเว้ยนี่มันจะไม่มีสี มันจะเป็นสีขาวเลย
จริงเหรอ อันนี้ก็2เหรอ
มั่นใจ
ไปโรงพยาบาลพรุ่งนี้เช้าอีกรอบนึง อีกอันไหม
อ่ะโบโบลองเอาของโมดิ
ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยบอกว่า
นี่นะคะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ที่กำลังช็อกว่ากำลังจะเป็นแม่คน และพ่อคน และนี่คือหลักฐาน
รอดไปรอดไป
ของขวัญวันเกิดปีนี้ เป็นยังไงคะรู้สึกไงบ้างคะขอสัมภาษณ์หน่อย
ช็อกช็อกช็อก
พี่แจงดูเศร้าเกินไปไหมเนี่ย
ไม่ได้เศร้ามันช็อกมันช็อกมันช็อก เศร้าอะไร